six Duck present เซรีนาโกถูกพาตัวไปขัดดอก ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเกาะลูซอนเหนือประเทศฟิลิปปินส์ได้ถูกจักรวรรดิญี่ปุ่นยึดเป็นฐานที่มั่นจนทำให้ชาวบ้านประสบปัญหาอย่างหนักในเรื่องของการใช้ชีวิตและความเป็นอยู่มีหลายครอบครัวต้องอพยพไปอยู่ที่อื่นส่วนคนที่ยังอยู่ที่นี่ก็ต้องเอาของมีค่าไปขายให้กับคนมีเงินเพื่อให้มีชีวิตรอดต่อไปได้เบลองก็เป็นหนึ่งในนั้นเขาได้พาเซรีนาลูกสาวของเขาไปหาติอาโกติอาโกเป็นผู้มีอิทธิพลในหมู่บ้านและก็เป็นเศรษฐีร่ำรวยเงินทองเบลองเดินสวนกับชาวบ้านคนหนึ่งที่เพิ่งได้มาไถ่ตัวลูกสาวกลับไปแต่สภาพของเธอก็เหมือนกับศพเดินได้และที่บ้านของติอาโกในแต่ละวันจะมีผู้คนเอาของมีค่ามาจำนำไม่ขาดสายหญิงคนหนึ่งเอาแหวนมาจำนำแต่กลับไม่ได้ราคาตามที่เธอต้องการเพราะจะถูกติอาโกกดราคาทุกรายไปพอมาถึงคิวของเบลองติอาโกสำรวจร่างกายของเซรีนาเขาถามว่าเธออายุเท่าไหร่แล้วแต่เซรีนาก็ไม่ยอมตอบติอาโกเริ่มโมโหและบอกไปว่าตอนนี้ฉันเป็นเจ้าของเธอแล้วไม่ว่าฉันจะถามอะไรเธอก็ต้องตอบแต่ถึงอย่างนั้นติอาโก้กลับถูกชะตาเซรีน่าอย่างบอกไม่ถูกเขาหยิบเงินให้เบลองไปก้อนหนึ่งเบลองได้เงินแล้วก็รีบกลับไปทันทีและหลังจากนั้นติอาโก้ก็สั่งให้เซรีน่าไปอาบน้ำถูสบู่ล้างตัวให้สะอาดติอาโก้เลยถือโอกาสนี้สำรวจทุกอนูของเซรีน่าไปด้วยซึ่งเขาก็พอใจเป็นอย่างมากส่วนใต้ถุนบ้านโดเมงชายตาบอดเขาเป็นคนรับใช้ของติอาโก้ก็พลอยได้อานิสงส์นี้ไปด้วยเขาชุ่มฉ่ำแฉะไปทั้งตัวจากน้ำที่ไหลผ่านร่างของเซรีน่า ตกดึกคืนนั้นเซรีน่ายังคงนั่งร้องไห้ด้วยความหวาดกลัวเตียโก้บอกให้เธอมานั่งข้างๆเขาและบอกว่าเธอไม่มีทางหนีเขาไปไหนได้อย่าคิดให้มันปวดหัวไปเลยก่อนจะลงมือบรรเลงเพลงรักอย่างสาสมใจส่วนใต้ถุนบ้านก็เช่นเคยโดเมงชายตาบอดก็ได้อานิสงส์จากบทเพลงรักนี้เขามอบความสุขให้ตัวเองไปด้วยและถึงแม้ว่าตาเขาจะบอดแต่หูก็ได้ยินเสียงไพเราะชัดเจนพอบนบ้านเสร็จภารกิจเซรีน่าก็ฉวยโอกาสในตอนที่เตียโก้นอนหลับไปแล้วเธอรีบวิ่งหนีออกมาอย่างไม่คิดชีวิตเพื่อกลับไปหาพ่อของเธอเธอขอร้องกับพ่ออย่าพาเธอไปหาเตียโก้อีกเลยเขามันเป็นปีศาจแต่เบลองก็ไม่ฟังในสิ่งที่เธอพูดและบอกว่าตอนนี้เตียโก้คือพ่อของเธอแล้วส่วนทางด้านเตียโก้พอเขาตื่นขึ้นมาเขาก็เรียกให้โดเมงเอานมมาให้และถามว่าเซรีน่าวิ่งไวหรือเปล่าโดเมงถึงเขาจะตาบอดแต่ประสาทสัมผัสทางการได้ยินเขาดีมากเขาตอบว่าเซรีน่ารีบวิ่งด้วยความเร็วแต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวเธอจะกลับมาเองและก็เป็นแบบนั้นจริงๆเซรีน่าเธอเดินหมดอาลัยตายอยากกลับมาเธอถามโดเมงว่ารอฉันอยู่เหรอสรุปแล้วเตียโก้ให้นายเป็นลูกบุญธรรมหรือให้คอยรับใช้เป็นทาสกันแน่ทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่ได้แต่ยังไม่ทันที่โดเมงจะตอบอะไรเซรีน่าก็เดินขึ้นมาบนบ้านและเอาเสื่อไปปูนอนด้วยความเพลีย รุ่งเช้าเซรีน่ากำลังเตรียมทำกับข้าวเธอได้ยินเสียงดังโวยวายมาจากระเบียงเตียโก้กำลังเอาไม้เท้าตีโดเมงโทษฐานที่ปล่อยให้ไก่หลุดหายไป หลังจากนั้นเซรีน่าได้ทำกับข้าวเสร็จแล้วก่อนที่เตียโก้จะกินข้าวเขาได้เรียกเซรีน่าเข้ามาใกล้ๆและใช้มือล้วงเข้าไปด้านในเขาสั่งให้เธอมานั่งกินข้าวด้วยกันกับเขาเซรีน่าเลยเรียกโดเมงให้มากินด้วยแต่เตียโก้ไม่อนุญาตเธอเลยมาตักแบ่งข้าวและเอาไปให้โดเมงที่ใต้ถุนบ้านก่อนจะมานั่งกินข้าวกับเตียโก้ต่อแต่ด้วยความโรคจิตของตาแก่เขาใช้เท้าเขี่ยเธอไปด้วยระหว่างกินข้าวพอกินข้าวเสร็จเตียโก้ก็เอาสร้อยแหวนเงินทองที่ชาวบ้านนำมาขายให้กับเขาเอามาหลอมอัดเป็นทองคำแท่งส่วนทางด้านโดเมงกับเซรีน่าก็กำลังดูแลพืชไร่ที่ปลูกเอาไว้กินโดเมงเล่าให้เซรีน่าฟังว่าเขากับเตียโก้ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกันเขาก็เหมือนกับเซรีน่าที่ถูกพ่อแม่เอามาขายเพื่อใช้หนี้เขาอยู่กับเตียโก้มาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบแต่ถึงยังไงเขาก็รู้สึกเป็นหนี้บุญคุณเตียโก้ที่เลี้ยงดูเขามาจนโตถึงวันนี้ มักดาเอาสร้อยทองมาขายให้กับเตียโก้เขาพินิจพิเคราะห์อยู่สักพักก็จะบอกว่าทองคุณภาพไม่ค่อยดีและหยิบเงินให้มักดาไปหนึ่งเหรียญแต่มันก็ยังไม่พอเธอเลยขอให้เขาเพิ่มให้อีกหน่อยและจะขอยืมเงินเขาเพิ่มอีกด้วยเพื่อจะเอาไปรักษาลูกสาวของเธอเตียโก้บอกว่าลูกของเธอไม่ได้เกี่ยวกับเขาเธอเพิ่งจะไถ่ลูกสาวกลับไปแต่ตอนนี้ยังจะมาขอเงินเพิ่มอีกแล้วคราวนี้จะจ่ายหนี้ยังไงเธอมีลูกสาวอีกหรือเปล่าล่ะก่อนจะหยิบเงินเพิ่มให้กับเธอและบอกว่านี่คือครั้งสุดท้ายก่อนจะไล่ให้มักดากลับไปเซรีน่ากับโดเมงก็มาช่วยปฐมพยาบาลให้กับเตียโก้เขามีปัญหาที่หัวเข่าเตียโก้บอกเซรีน่าว่าครอบครัวของเธอเป็นหนี้ฉันมาไม่รู้ว่าพ่อของเธอไปทำอะไรมาสงสารก็แต่แม่ของเธอที่ต้องมารับกรรมทำงานหนักแม่ของเธอตัดสินใจผิดแล้วที่ไปแต่งงานกับคนไม่เอาไหนอย่างพ่อของเธอทันใดนั้นเองได้มีเครื่องบินบินผ่านมาพร้อมกับโปรยสารจดหมายลงมาซึ่งมันมีใจความว่าหากทหารฟิลิปปินส์และอเมริกันรวมถึงประชาชนคนใดที่ต้องการยอมแพ้ต่อจักรวรรดิญี่ปุ่นให้ถือเอกสารฉบับนี้เอาไปยื่นที่กองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นหลังจากที่เครื่องบินบินผ่านไปแล้วฝนฟ้าก็ได้โปรยปลายลงมาเซรีน่ากระโดดโลดเต้นไปมาเหมือนกับว่าเธอกำลังมีความหวังอะไรบางอย่างในชีวิตก่อนจะหันมาบรรเลงเพลงรักกับเตียโกท่ามกลางฟ้าดินและสายฝน ตกดึกคืนนั้นวิทยุได้รายงานข่าวถึงการเคลื่อนตัวของกองทัพญี่ปุ่นและการตีโอบล้อมยึดเกาะต่างๆเตียโก้เดินมาปิดวิทยุก็จะยกขึ้นเพื่อหยิบกุญแจตู้ออกมาเขาไขเปิดตู้ออกเผยให้เห็นสมบัติมากมายอยู่ในนั้นเตียโก้หยิบเอาสร้อยมาหนึ่งเส้นเขาสวมมันให้กับเซรีน่าเธอดีใจมากที่ได้ของขวัญจากเขาพอเช้าวันถัดมาเตียโก้พาเซรีน่าออกไปซื้อของในตลาดตอนนี้เธอไม่กลัวเตียโก้อีกแล้วบิโดเห็นพวกเขาก็ตะโกนเรียกเตียโก้เลยเดินมาที่ร้านของบิโนและได้เจอกับเบลองพ่อของเซรีน่าแต่เซรีน่าไม่ได้สนใจพ่อของเธอเลยเตียโก้พูดขึ้นมาว่าดูเหมือนว่าพวกชาวบ้านจะไม่สนใจคำเตือนของทหารญี่ปุ่นที่ตอนนี้พวกมันก็จะมาถึงเมืองหลวงของเราแล้วแต่เบลองกลับพูดแทรกขึ้นมาว่าดูท่าทางของเตียโก้เปลี่ยนไปดูใจเย็นและดูมีความสุขดีนะเตียโก้บอกเบลองว่านายพูดมากเกินไปแล้วทำไมไม่เทเหล้ามาให้ฉันล่ะทางด้านเซรีน่าเธอเข้ามากินน้ำอยู่ด้านในมิลิงบอกกับเธอว่าเธอกำลังเล่นอยู่กับไฟอยากให้เธอระวังตัวเอาไว้ด้วย ตกดึกคืนนั้นเตียโก้ที่เมาแบบเต็มคาราเบลพอกลับมาถึงบ้านก็หลับเป็นตายเซเลน่าเลยฉวยโอกาสนี้แอบหยิบกุญแจมาเปิดตู้เก็บสมบัติเธอขโมยอัญมณีออกมาก็จะมาอาบน้ำอาบท่าและอยู่ๆเซลีน่าก็ร้องไห้ออกมาเพราะเธอหวนคิดถึงเรื่องในอดีตในตอนที่แม่โดนพ่อทำร้ายและถูกขังให้อยู่แต่ในบ้านจนสุดท้ายแม่ก็ตัดสินใจจบชีวิตด้วยตัวเองพอเซลีน่าอาบน้ำเสร็จเธอก็เดินลงมาหาโดเมงและขอให้เขาเล่าเรื่องของเตียโก้ให้ฟังต้องทำยังไงบ้างเตียโก้ถึงจะอารมณ์ดีเขาจะได้ไม่ทำร้ายโดเมงอีกโดเมงบอกว่าเซลีน่ายังไม่รู้จักเตียโก้ดีเขาโหดร้ายมากเขาทำลายครอบครัวของฉันพังเซลีน่าเลยถามว่าแล้วทำไมนายยังอยู่ที่นี่ล่ะโดเมงบอกว่าเขาเคยหนีไปแล้วแต่ก็ไม่รู้จะไปที่ไหนเขาเลยจำใจต้องกลับมาอยู่ที่นี่เซลีน่าเลยถามถึงตาที่บอดของเขาและภาพก็ได้ย้อนกลับไปในอดีตในตอนที่โดเมงหนีไปและกลับมาเตียโก้เป็นคนทำให้เขาตาบอดเซลีน่าพอได้รู้ความจริงก็รู้สึกสงสารเธอลุกมากอดเขาเพื่อปลอบใจและก็ใช้นางทั้งห้ามอบความสุขเล็กๆให้กับเขาและยังบอกอีกว่าครั้งหน้าเธอจะมอบความสุขชุดใหญ่ให้ รุ่งเช้าเซรีน่าออกไปซักผ้าที่ริมลำธารบังเอิญโคล่าได้เดินมาพอดีเธอลงมานั่งในลำธารก็จะร้องไห้ออกมายกใหญ่พอคิดถึงตอนเตียโก้เคยรังแกเธอจนจิตใจของเธอแหลกสลายเซรีน่าเลยเข้ามากอดปลอบใจเธอก่อนที่แม่ของโคล่าจะมาพาตัวเธอกลับบ้านไปจากนั้นเซรีน่ากลับมาที่บ้านและได้ยินเสียงเตียโก้กำลังทุบตีโดเมงเพราะเตียโก้คิดว่าโดเมงขโมยอัญมณีไปแต่โดเมงยืนยันว่าเขาไม่ได้เอาไปและขอร้องให้เตียโก้หยุดตีเขาเถอะแต่เขาก็ไม่หยุดจนกว่าจะได้ของที่หายไปกลับมาเซรีน่าเลยหยิบมีดให้เตียโก้และบอกว่าฆ่าโดเมงให้ตายไปเลยทำให้เตียโก้เริ่มได้สติกลับมาพอเหตุการณ์สงบลงเซรีน่าหยิบขวดนมเอาไปให้เตียโก้เซรีน่าบอกว่าคุณไม่ควรใช้แรงโดยเปล่าประโยชน์โดยเฉพาะการลงโทษโดเมงเธอถามเขาว่าต้องการนมหรือเปล่าก่อนที่เธอจะเทนมให้ไหลผ่านตัวเตียโก้เอาปากมาลองนมที่ไหลลงมาและหลังจากนั้นทั้งคู่ก็เปิดเกมเดินงานกันเต็มที่และดูเหมือนว่าเซรีน่าจะเป็นฝ่ายควบคุมเกมนี้เอาไว้ทั้งหมด ตกดึกคืนนั้นโดเมงมานั่งที่ลานหน้าบ้านจังหวะนั้นมีทหารญี่ปุ่นที่ได้รับบาดเจ็บหลงเข้ามาในบ้านด้วยความที่โดเมงตาบอดทำให้เขาไม่รู้ว่าเป็นใครทหารญี่ปุ่นชักดาบออกมาหมายจะฆ่าโดเมงทิ้งแต่เซรีน่าก็มาช่วยเขาเอาไว้ได้ทันเธอแทงทหารญี่ปุ่นจนตายคาที่เซรีน่าถามว่าไปนั่งทำอะไรตรงนั้นโดเมงบอกว่าเขาอยากตายชีวิตของเขาเหมือนโดนสาปไว้ช่วงเวลาเดียวที่เขามีความสุขก็คือตอนที่ได้อยู่กับเซรีน่าพอพูดจบเซรีน่าก็เป็นฝ่ายเริ่มเข้าไปเดินงานพวกเขาบรรเลงเพลงรักกันท่ามกลางแสงจันทร์หลังจากเสร็จภารกิจโดเมงขอให้เซรีน่าช่วยพาเขาออกไปจากที่นี่ด้วยเถอะและเขาจะยอมเป็นทาสรับใช้ของเธอพอเช้าวันรุ่งขึ้นทั้งสามคนพากันเอาร่างของทหารญี่ปุ่นไปอำพรางเตียโก้พูดขึ้นมาว่าพวกญี่ปุ่นมันต้องการอะไรจากหมู่บ้านจนๆแห่งนี้พอกลับมาถึงบ้านทั้งสามคนก็มานั่งกินข้าวด้วยกันและแน่นอนว่าเตียโก้ยังคงใช้เท้าแหย่เธอระหว่างกินข้าวแต่ดูเหมือนว่าคราวนี้เซรีน่ากลับมีความรู้สึกร่วมไปกับเขาด้วย หลังจากนั้นเตียโก้กำลังจะไปที่ร้านของบีโน่ระหว่างทางเขาได้เจอกับมักดาทั้งคู่ยืนมองหน้ากันละกันเตียโก้เลยหยิบเงินให้เธอก้อนหนึ่งและได้บอกว่านี่เป็นเงินค่าทำขวัญของเธอกับลูกเตียโก้อยากจะตอบแทนเพื่อขอโทษในสิ่งที่เขาได้เคยทำลงไปแต่มักดากลับหยิบเงินมาปาใส่เขาและช่างน่าแปลกเตียโก้ใจเย็นขึ้นไม่โกรธไม่ว่าอะไรก็จะเดินจากไปอย่างเงียบๆจนเขามาถึงร้านของบีโน่บีโน่บอกว่าเขาตัดสินใจแล้วว่าจะไปจากที่นี่ไปให้ไกลเท่าที่เท้าจะเดินไปได้แต่เตียโก้บอกว่าเขาจะไม่ไปไหนทั้งนั้นแต่ไม่ใช่กับเซรีน่าเธอกำลังเก็บเสื้อผ้าเตรียมตัวจะหนีเตียโก้เองที่ยังไม่รู้ตัวว่ากำลังจะเสียผู้หญิงที่เขารักไปผู้หญิงที่มาเติมเต็มและเปลี่ยนแปลงตัวเขาให้ดีขึ้นเขาดื่มเหล้าจนเมาไม้เบลองเลยอาสาจะพาเขามาส่งบ้านระหว่างทางเตียโก้เกิดล้มลงเบลองเลยบอกว่าแกมันโง่แกได้สนุกกับเซรีน่าในทุกๆอนูของเธอแล้วหรือยังเตียโก้บอกว่าแน่นอนลูกสาวของแกเป็นของฉันแล้วเบลองรีบตอบทันทีว่าไม่ใช่เซรีน่าไม่ใช่ลูกสาวของเขาแต่เธอเป็นลูกของเตียโก้ต่างหากเตียโก้เคยรังแกเมียของเบลองจนตั้งท้องและอีกอย่างเขาก็เป็นหมันเตียโก้ช็อกกับสิ่งที่เบลองพูดเขาพยายามจะหยิบไม้เท้ามาหวดใส่เบลองแต่ก็โดนเบลองสวนเข้ามาซะก่อนเบลองเดินจากไปด้วยความสะใจทิ้งให้เตียโก้นอนเศร้าเสียใจอยู่บนพื้นอย่างนั้น ทางด้านเซรีน่าเธอกำลังมีความสุขส่งท้ายอยู่กับโดเมงโดยที่ไม่รู้เลยว่าเตียโก้ได้ลากสังขารกลับมาจนถึงบ้านและเขาก็ได้เห็นภาพอันบาดตาบาดใจเขาเกิดคลุ้มคลั่งเข้าไปกระทืบโดเมงโดเมงรีบวิ่งหนีออกมาก็จะหยิบดาบมากอดแกว่งไปมาเซรีน่าพยายามจะห้ามทั้งคู่แต่ก็โดนเตียโก้ผลักจนล้มลงเซรีน่าทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วเธอหันไปหยิบมีดมาแทงเตียโก้อย่างจังเตียโก้น้ำตาไหลนองหน้าเขามองใบหน้าของเซรีน่าลูกสาวคนเดียวของเขาเป็นครั้งสุดท้ายก็จะทรุดตัวลงไปตายคาที่ หลังจากนั้นเซรีน่าก็เผาบ้านเตียโก้จนวอดวายและขโมยสมบัติทั้งหมดของเขามาด้วยทั้งสองคนหนีออกมาจากที่นั่นจนถึงเช้าพวกเขาพากันมานั่งพักอยู่ริมทางเซรีน่าเลยแบ่งสมบัติให้โดเมงไปส่วนหนึ่งเธอบอกให้เขามีชีวิตอย่างเข้มแข็งมีความกล้าและรักตัวเองให้มากๆหลังจากนั้นเธอก็เดินแยกจากไปทิ้งให้โดเมงเดินทางต่อไปอย่างไร้จุดหมายจนเขามาถึงทางเข้าหมู่บ้านที่ตอนนี้ชาวบ้านต่างพากันอพยพกันยกใหญ่เพราะกองทัพญี่ปุ่นได้บุกจนมาถึงหมู่บ้านแห่งนี้แล้ว และหนังก็ได้จบลงไป เอาละครับขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้นะครับสุดท้ายแล้วเซรีน่าก็ไม่รู้ว่าเตียโก้เป็นพ่อของเธอเขาตายไปพร้อมกับความเจ็บช้ำสุดๆจากความแค้นที่เบลองได้วางแผนเอาไว้ถึงแม้ว่าเขาจะเริ่มคิดได้และกลับมาเป็นผู้เป็นคนขึ้นแต่สุดท้ายก็สายไปซะแล้วส่วนโดเมงก็โดนเททิ้งไว้กลางทางซะอย่างนั้นและทุกคนคิดว่าใครในเรื่องนี้นั้นร้ายที่สุดทุกคนก็ลองตัดสินกันดูนะครับโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง six Duck ไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมจะรออ่านทุกคอมเมนต์เลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวีดัสสวัสดีครับ